โอเคเนาะ อ่ะมื้อนี้เราก็จะมาสั่งสินค้ากันเนาะมาสอนวิธีการสั่งเนาะอ่ะเฮากดเข้าไปเลยเนาะอ่าในตรงที่สั่งสินค้านั่นเองเนาะทุกคนเนาะอ่ะหลังจากที่เฮากดเข้ามาแล้วเนาะเฮาก็มาเลือกเนาะรูปแบบการสั่งซื้อเนาะอ่าตรงนี้จิ้มเข้าไปเลยเนาะอ่า เลือกรูปแบบการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วอ่ามาติ๊กเนาะอ่าติ๊กที่จัดส่งเนาะถ้าเฮาไปรับสาขาเฮาก็สามารถอ่าติ๊กตรงนั้นได้เนาะแต่เฮาจะให้เพิ่นจัดส่งเนาะแล้วมาติ๊กตรงกรอกข้อมูลที่อยู่เนาะอ่าข้อมูลตรงนี้แหละที่อยู่ที่เฮาสมัครมันจะขึ้นมาทันทีเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่าหลังจากนั้นเนาะเฮาก็มาเลือกสินค้าเนาะสามารถค้นหาได้เนาะตามลูกศรที่ชี้ขึ้นเลยเนาะอ่าเฮาสามารถกดเข้าไปสั่งหรือว่ากรอกรหัสสินค้าของเฮาแล้วก็มาติ๊กตรงสามเหลี่ยมเนาะอ่าติ๊กตรงสามเหลี่ยมเนาะอ่าและสินค้ามันจะขึ้นมาอยู่ฝั่งขวามือเนาะอ่า เนาะสินค้ามันจะขึ้นมาเฮาอยากได้สินค้าตัวใดสามารถใส่รหัสตัวนั้นได้เลยเนาะแล้วเฮาก็ติ๊กตรงหัวมุมเนาะและสินค้ามันจะขึ้นมาเป็นแถบแบบนี้เนาะและจะคำนวณเป็นคะแนนเนาะคำนวณเป็นคะแนนและคำนวณเป็นอ่ายอดให้กับเฮาโดยอัตโนมัติเลยเนาะอ่าโดยที่เฮาบ่ต้องมาบวกลบคูณหารเนาะอ่าจะขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะอ่าช่องหนึ่งเป็น เงินเนาะและสินค้าเนาะอ่าถ้าเฮาอยากรู้เนาะเฮาก็กดตรวจสอบปุ๊บ เนาะกดตรวจสอบหลังจากนั้นเฮาก็กดบันทึก